ล้ำหน้าโชว์แจกรางวัลประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ขึ้นต้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะครับ ของรางวัลวันนี้ก็คือลำโพง bluetooth จาก JBL โอ้ยเสียงแหลมทำไม <laughs> นะฮะ JBL อันนี้เขาเรียก JBL Go เนาะใช่ใช่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ ใช่แหละ JBL Go นะครับ JBL ไม่ได้ให้มา มหาจักรไม่ได้ให้มาครับ แต่ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใส่น้ำมันเครื่องคาสโซลแล้วเขาเหน็บข้างกระป๋องห่อพลาสติกมาให้ <laughs> ได้เป็นของแถมมาจากน้ำมันเครื่องคาสโซลนี่เป็นไง เท่ไหมนะฮะ แล้วผมมีลำโพง bluetooth เยอะแยะเต็มบ้านเลยนะครับ ผมเอามาแจกคุณผู้ชม เฮ้ยนึกได้ ผมมีลำโพงยี่ห้ออะไรที่เรารีวิวไปตอนนั้นน่ะ อันกลมๆนั่นน่ะ อันนั้นก็ยังอยู่เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวมาแจกอันนั้นอันใหญ่เลยเจ๋งด้วย <laughs> ยี่ห้ออะไรนะจำไม่ได้ไอว่า เดี๋ยวต้องไปหามานะครับ วันนี้เอา JBL ไปก่อนนะครับ 1 กุมภาพันธ์นะครับ แจก JBL นะครับ ถามคุณผู้ชมว่าผมเคยรีวิวผลิตภัณฑ์ JBL ไหม เคยไหม ถ้าเคยผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไร ลองไปหาคลิปเก่าๆดู น่าจะเคยนะ เคยปะวะไม่แน่ใจ ลองไปดู